ลูกสู้เว้ย ลูกสู้เว้ย เอาแม่รังแกลูกแม่รังแกลูกแม่รังแกลูกเอา เออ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 เอาแม่รังแกลูกเอาสู้สู้สู้ เอาเอา เออ เอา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 ฟัดลูกเอา เอาเข้าไปฟัดลูกเอา น้องลูกเจ็บปะลูก อืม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  เดี๋ยวตาลูกมองเห็นแล้วเดี๋ยวตาเดี๋ยวสองวันมันจะครบลูกเดี๋ยวตาเดี๋ยวตา เดี๋ยวตาเออเอาเอาเอาเออเอาเอา เอา เล่นลูกเบาๆแต่ลูกลูกไม่ใช่ของไม่ใช่ลูกฟุตบอลนั่น ลูกไม่ใช่ฟุตบอลนะลูกเอ้ย เดี๋ยวจับลูกบอลจับลูกลูกมันโยนตบบอลเล่บอลแน่ เอาเอาลูกมันก็สู้เอาเอา เอาสู้สู้เอาน้องสู้สู้อ่ะอ่ะ อ่ะก้าวสู้สู้ก้าวสู้สู้ก้าวสู้สู้เอาก้าวสู้สู้เลยก้าวสู้สู้เลย เอาก้าวสู้สู้เลย ก้าวสู้เลยลูกก้าวสู้เลย เออเอาก้าวสู้อ่ะมันจะก้าวจะได้สู้แม่จับลงไม่รู้บอลเล่บอล ขาแม่ลูกขาแม่น้องขา โอ้ยมันพาลงมากัดขาฉัน เอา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  น้องเดี๋ยวลูกเจ็บ อืม อืม อืมอืม ดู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  อืมอืมอืมก่อนนี้ท่านนี่น่ารักมากเลย อืมอืม อืม ทำลูกเบาๆ เออโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะอืม อืม น้องทำลูกเบาๆลูก ทำลูกเบาๆ อืมนาง